ธรรมชาตินี่มันช่างสวยงามจริงเลย ว่าไหม เมื่อกี้ผมฝันร้ายด้วยอะทุกคน ผมฝันว่าผมโดนหมูขวิดอะน่ากลัวมากเลยอะทุกคน แบบว่า มันสมจริงมากอะมันสมจริงจริงๆนะ แบบว่าเห็นด้วยตาเนื้อเลยอะสัมผัสได้ไปถึงกระดูกเลยอะ นี่มัน โอ้ อะไรอะ นั่นตัวเราใช่ไหม โอ้โห ดูมัน เก็บอย่างรวดเร็ว เก็บทั้งหมด อนาถมากตัวเรา ตายแบบ <laughs> ไอ้เจ้าหมู รอก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะมาล้างแค้นเจ้า บอกเลย บอกได้คำเดียวว่าเดี๋ยวจะมาล้างแค้น โอเค ผมว่าเรา คงจะต้องหาอุปกรณ์เพิ่มนะครับ เพราะว่า ไอ้หมูตัวนี้เนี่ย มันชักจะเหิมเกริมเข้าไปทุกทีแล้วนะ ระหว่างนี้ผมว่าผมหา วัตถุดิบให้มากพอก่อน จะว่าไปเราก็น่าจะอัพ skill ได้แล้วหรือเปล่าวะ แบบว่าเพิ่มความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย ได้ยังอ่ะ ก็อัพได้เนี่ย มือเดียว ครับ แล้ว skill point มันดูตรงไหนอ่ะ ไอ้นี่ใช่ไหม น่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลย อันนี้แผ่นโล่นะ อันนี้อาวุธคู่นะ อันนี้เสายาวคืออะไรวะ <laughs> มันคือหอกใช่ไหม ทำไมแปลเป็นเสายาววะ น่าต้องอัพให้หมดใช่ไหม หรือว่าอันนี้คือแบบว่ามันเป็นการ boost ประสบการณ์เฉยๆ คิดว่านะ เพราะเลเวลมันยังเป็นเลเวล1อยู่ เนี่ยมันก็มีทักษะหลายอย่างเลยนะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบ ความคล่องแคล่วนะ ก็รวมไปถึงพวกธนูหน้าไม้ กลยุทธ์มาอะไรพวกนี้เกราะเบานะ อันนี้สายแบบว่าสุขภาพร่างกายนะ ภูมิคุ้มกันขุดแร่ ฟืนอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเพิ่ม XP ของแต่ละสายงานที่เราทำไว้อะ มองว่ามันก็ น่าสนใจ แต่เนี้ยผมว่ามันเป็นลักษณะของไอ้นี่นะ ไอ้ตัวที่ผมบวกเพิ่มเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าคุณอยากจะเพิ่ม XP ในด้านไหนให้เร็วอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้ผมมาลงตรงไอ้เนี่ยอาวุธมือเดียวใช่ไหม มันก็คูณแบบว่าคูณ 4.9 คูณ 4.19 นะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ถาวรใช่ไหม เนี่ยมันลดออกได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าคุณอยากเก็บเลเวลของอะไรเป็นหลักอ่ะ คุณก็แค่เอามาเพิ่มบวกประสบการณ์ แค่นั้นเองนะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบตัดไม้ ขุดแร่บ่อยอย่างเงี้ย คุณก็เอาเลเวลไปเพิ่มตรงนั้นเลยเนี่ย เห็นปะ เลเวลผมมันเพิ่มแบบ 28 เนี่ย 50 กว่าเนี่ย เพราะว่าจากการขุดแร่ อันนี้เพิ่มเยอะกว่า เพราะว่าผมเอาให้มันคูณ2ไง เห็นปะ ค่าประสบการณ์คูณ2 ถ้าผมใส่ตรงนี้ไปอีก2แต้ม มันก็จะเพิ่มค่าประสบการณ์คูณ2เหมือนกัน อะไรอย่างงี้ เฮ้ย ผมว่าไอเดียการ อัพ skill เกมเนี้ยผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะมันเหมือนกับว่าเรามี perk กลางเรามี perk คูณเป็นตัวกลางอะแล้วแบบว่าเราเน้นทำอะไรมากกว่าเราก็เอา perk ไปใส่ในนั้นแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดใช้อาวุธมือเดียวก็คือก็ต้องใช้พวก ดาบอะไรเนี่ยมาฟาดฟันให้มันเพิ่มเลเวลอะไรอย่างนี้นะ ส่วนอันนี้มันเป็นแบบว่า สายล่าสัตว์อะไรเงี้ยก็ต้องใช้ธนูบ่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป นะ ผมว่าไอเดียดีเลยนะในเรื่องของการแบบทำอะไรแบบเนี้ยแล้วดูมันมีหลายสายมากๆนะใครอยากอัพ skill อะไรเงี้ย ก็ต้องอัพให้มันถึงเลเวลตามที่กำหนดนะครับก็ผมเอา skill มาลงให้กับ ขุดแร่กับไอ้นี่ก่อนแล้วกันดีไหม อ่ะลองดูแล้วกัน เพราะว่า มาคูณเวลนะเวลาเราตัดไม้กับขุดหินเนี่ย มันจะได้เวลเพิ่มขึ้นเยอะมากนะ แต่หลักๆตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากล่าสัตว์มากนะผมแค้นไอ้หมูป่าตัวนั้นมากเพราะนั้นผมขอดูก่อนว่าผมจะต้องทำธนูกี่ดอก ตอนนี้ผมมี4ดอกใช่ไหมมันมาจากไหนวะ <laughs> มันมาจากไหนอ่ะอ๋อมัน5ดอกนี่หว่าโอเคลืมผมมันทำเองก็ลืมเองโอ้ นี่ทำมาเยอะๆเลยเอามาเยอะๆเลย สนับขาต้องเปลือกไม้นะเปลือกไม้โอเคผมว่าต้องไปตัดต้นไม้เฮ้ยผมว่าตัดต้นใหญ่เลยเนี่ยได้เปลือกไม้เยอะแน่นอนนะ โอเคกดรับ quest ก่อนนะ เย่ เดี๋ยวเราต้องวางกองไฟแล้วด้วยนะเพราะเรายังไม่ได้ทำกองไฟอะไรเราได้คางคกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เอามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย งงเหมือนกัน ผมใส่ไปหยิบมานะนี่ไงเปลือกไม้นะ แล้วเราจะทำอะไรนะลืมเอาลืมเฉยเลยลืมจริงนะเนี่ยอ๋อทำชุดดิ เชือกฟางอ๋อเราไม่มีเชือกฟางเราต้องการเชือกฟางเท่าไหร่4 4ก็เป็น8เราทำได้ถึง8ไหม8ปะไม่ถึงเราไม่หาเชือกฟางเพิ่มไม่ใช่เชือกฟางดิเขาเรียกอะไรหาฟางแห้ง ไปหาฟางแห้งก็คือไปเก็บหญ้านะครับ เฮ้ยแต่ธนูผมเยอะขึ้นแล้วนะผมมั่นใจว่าผมล่ามันได้ว่ะ ผมมั่นใจว่าผมล่ามันได้ นะ ปิ้วอ้าว เวยเอ้ย แค่นี้ก็ยิงไม่โดนไอหมู แล้วธนูเราเก็บคืนไม่ได้เหรอเสียแล้วเสียเลยเหรอ ล่าตัวเมียดีกว่าเพราะว่าจากสถิติมันน่าจะต้องรู้สึกเฮิร์ชกับเวลาที่ตัวเมียถูกยิงนี่แน่จริงๆเราควรจะไปล่ากวางนะนี่ล่าหมูเลย เจ็บใช่ไหมล่ะ เจ็บใช่ไหมล่ะ ไม่นะอย่าพึ่งเข้ามา อย่าพึ่งขอกูเล็งก่อนขอกูเล็งก่อนไม่ได้ได้ไง เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยต้องระวังนะถ้าโดนทีเดียวนี่น่าจะตายนะ นี่แน่ critical ครับ critical อย่านะ <laughs> เฮ้อหนึ่งตัว มามึงด้วยอ้อยไม่นะ ไม่นะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะนี่แน่เจ็บใช่ไหมล่ะเจ็บใช่ไหมเจ็บใช่ไหมล่ะ critical อ่ะเอาดิ critical อ่ะ <laughs> ในที่สุดผมก็ล้างแค้น ได้สำเร็จ หมูนี่เป็นของข้า โอ้ยไอเทมมีย่อยสลายด้วยต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้วครับ นั่งลงไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ตับมันขึ้นมาด้วยขวานนี่แหละ ตัดหัวมัน เอาหนังมันมาทำเสื้อยืด โอ้ร่างค่อยๆสลายไปแล้วนะเองด้วยเองก็ด้วย อร่อยหมูนี้อร่อยแน่นอน เราก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเราสบายใจแล้ว <laughs> สบายใจแล้วตอนนี้ปราบหมูได้โอ้โหสุดยอดจริงๆเชียว ผมว่าเดี๋ยวเราจะลองตั้งแคมป์ไฟตรงนี้ดูนะเราทำตาม quest เขาบ้างนะ แคมป์ไฟแคมป์ไฟ อ๋อเรามีเตียงนอนแล้วนี่เดี๋ยวค่อยทำเราทำตาม quest ก่อน แล้วอ๋อนี่แคมป์ไฟขาดอะไรขาดเชือกฟางเชือกฟาง5นะ แต่มันขาดได้แค่2นะผมว่าผมเก็บหญ้าเพิ่มก่อน ผมเก็บมาเยอะๆเลยนะนี่ของจำเป็นมากเพราะว่าเชือกดูแล้วมันจะเป็นวัตถุดิบหลักในการเอาไปทำอะไรหลายๆอย่าง แต่หมู่บ้านเรานี่ก็สงบสุขดีนะ เฮ้ยตรงนั้นมีกองไฟว่ะแต่ว่าต้องมีเหลืองแน่ๆเลย เฮ้ยกระต่าย น้องตาย โอ้มีกระต่ายด้วยเกมนี้เลเวล1เชียร์ นะแต่เราไม่ล่าหรอกเรามีเนื้อหมูป่าแล้วเราจะล่ากระต่ายทำไมกระต่ายไม่อร่อยหรอกเนาะอย่าไปล่ามันเลยเนาะทำได้เยอะเลยเอามาเยอะๆเลยนะอันนี้ทำยานะ อันนี้ต้องได้จากหนังสัตว์หยาบนะก็คือเรามีแค่1เองเหรอหนังสัตว์หยาบ <laughs> ไอ้ที่ตีมาเมื่อกี้นี่คือได้มาแค่1เหรอให้ตายเหอะ ผมว่าเดี๋ยวผมดูอุปกรณ์หน่อยนะมันมีอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับล่าสัตว์เบื้องต้นหรือเปล่านะ มีด นี่ไงมีดล่าสัตว์ น่าจะเป็นแบบว่าเอาไว้แบบ เอาหลบถลกหนังสัตว์ได้นะ เราต้องเรียนรู้นี้ก่อนนะครับเราถึงจะนี่นะแต่ต้องเวล12นะ ผู้เชี่ยวชาญเครื่องมือเวล12นะ เชี่ยวชาญเครื่องมือเวล12ผมอยากทำอันนี้มันจะได้แบบถลกหนังออกมาได้ไงถลกหนังหมู ตั้ง1อันครับ อันนี้ก็มีวันเน่าเสียด้วยนะชิ้นอาหารอะไรพวกนี้เนี่ย ตั๊กแตน กินได้เลยไหม นี่กินตั๊กแตนทอด กินตั๊กแตนทอด ใช้เปลือกเนี่ยนะ เปลือกไม้ ใช้เปลือกไม้ใช้ แล้วมันกินได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง เรามีอาการบาดเจ็บที่แตกต่างกันด้วย หุยแม่งละเอียดมากเลยอะ ดูดิ บาดเจ็บแบบ บาดเจ็บที่ผิวหนัง บาด อะไรอะ สละอะไรนะ รูขุมขน บาดเจ็บ รูขุมขนบาดเจ็บเหรอ เดี๋ยวต้องไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ มันคืออะไร อาการปวดท้อง อันนี้น่าจะเป็นแบบอาหารเป็นพิษนะ ไอ้รูขุมขนบาดเจ็บนี่ไม่รู้คืออะไร นี่ โอ้ย คือรายละเอียดเชิงลึกมันค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมมองว่ามันน่าจะเรียนรู้ได้ไม่ยากอะเราขาดกิ่งไม้กับเปลือกไม้อะ ไปตัดไม้ โอ้โห มืดเลย มืดชิบหายเลย ได้เวลาแล้วครับ เอก นี่ ได้เวลาแล้ว นี่ เท่านี้คนดูก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันมืดอีกต่อไป ถ้าเรา อ๋อ เราถือคบเพลิงมือซ้ายนะ นั้นหมายความว่าเรายังใช้อาวุธได้อยู่ นี่ สุดเจ๋ง เฮ้ย จิ้งจอกเหรอ ว้าว จิ้งจอก อ๋อ จิ้งจอกน่าจะออกหากินตอนคืนหรือเปล่า เฮ้ย ถือว่ามันทำระบบนิเวศดีนะ แบบว่ามันไม่ได้มีสปอนสัตว์ออกมามั่วซั่ว เฮ้ย ผมว่าเราต้องวางแคมป์ไฟนะครับ หาที่แจ่มๆในการวางดีกว่า เราต้องสร้างถิ่นที่อยู่ของเรานะ เอาตรงไหนดี เฮ้ย ตรงนั้นแคมป์ไฟเหรอ แคมป์ไฟใครอะ น้องใต้ถอยไป เจ้าใต้ถอยไป เนี่ยมีแคมป์ไฟตรงเนี้ย เอ้า มีคน สปอนแบบต่อหน้าต่อตาเลย ฮัลโหล สวัสดี ผู้เล่ร่อน อ๋อ เราคุยกับเขาได้นะครับ คุยได้ไหม นานา ในกาลยุคนี้ ใครให้ของข้ากิน ก็ได้เป็นอะไร ได้เป็นกิลด์เหรอ รับสมัคร อ๋อ เราสามารถรับสมัครคนได้นะ โอเค อ๋อ เราจะสร้างแบบกองทัพอะไรอย่างงี้ไง ใช้ได้ ใช้ได้ เราจะฆ่าเขาก็ได้นะ <laughs> แล้วเอาหนังเขามาทำเสื้อยืดพอ โอเค โอเค เราไม่เบียดเบียนเขาแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เรารู้ดีว่าเรายังไม่เก่งพอนะ แต่ว่า แหม เราก็ต้องสร้างแคมป์ไฟของเราเองก็วะ เพราะว่าเกมมันก็ ตั้งวาง โอเค อย่างงี้ ห้ามก่อไฟในส่วนกลางเขต เอ้า นี่มันส่วนกลางเหรอ นี่แปลว่าฉันต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม แปลว่าตรงนี้คือส่วนกลาง ตรงนี้คือส่วนกลางใช่ไหม ได้ นั้นเราต้องออกไปผจญภัยจริงๆแล้ว ผมว่าเราจะต้องออกไปฝั่งนู้นน่ะ อาคารถูกปิดกั้น โอเค จากที่เล็งดูมันไม่ได้นะ น่าต้องแบบนู่นเลย ข้ามไปนู่นเลย ตัวละครเรามันดูวิ่งช้านะ ผมว่ามันเป็นเพราะว่าผมตั้งค่าให้มุมกล้องมันใกล้ป่าวะ ขอแป๊บนึง นี่ ต้องตั้งข้างนอกจริงด้วยครับ โอเค แต่เมื่อกี้มันรับสมัครคนได้นะเดี๋ยวผมอยากดูมากเลยว่ามันเป็นยังไงแต่ขอตั้งแคมป์ไฟก่อนไม่ไหวละมันมืดเกิน เฮ้ยแต่ว่าแสงไฟมันทำสวยใช้ได้นะ ยอดเลยอ่ะโอ้อะไรมีแต่ชมเกมนี้ให้ตายเถอะผมต้องซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ผมมาลองเล่นฟรีนะ ผมต้องซื้อมาเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ยให้ตายเถอะ เปิดใช้พลังงานนะกองไฟต้องการเชื้อเพลิงนี่มันมีไฮไลท์เลยนะว่าอะไรเป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยนะถือว่าเจ๋งเดสมากๆมีทั้ง ไม้กิ่งไม้นะ เอาเป็นอะไรอ่ะ ผมว่าเอากิ่งไม้กันมันเยอะๆดี แยกมาสักหน่อยแล้วกันแยกมาครึ่งหนึ่งนะครับก็ เปิดใช้งานอยู่ได้เท่าไหร่อ่ะอันนี้คือจำนวนใช่ไหม เฮ้ยเอาไปให้หมดเลยก็ได้เอาไป ไม่รู้ว่าอยู่ได้นานแค่ไหนนะ อุณหภูมิ เชื้อเพลิงที่แตกต่างจะให้อุณหภูมิที่แตกต่างกันโอ้ยมีเรื่องนี้ด้วยเหรอแบบว่าเราเอา ตัวเชื้อเพลิงอะไรใส่เข้าไปมันก็จะให้อุณหภูมิที่แตกต่างกันเฮ้ยถ้างั้นผมขอแบบปิดก่อนเอากิ่งไม้ออกถ้าเป็นหญ้าแห้งอ่ะ อ๋อนี้ได้แค่100นะครับแต่ว่า ของที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นไม้ใช่ไหม อันนี้110นะ อ่ะ110เหมือนกันเพราะนั้นผมเอากิ่งไม้ไปแล้วกันนะ แล้วย่างเนื้อได้ไหมอาหารในพลอาหารในพลวะ ได้ไหม มันจะเท่ากับทำอยู่ปะวะอ่ะตั๊กแตนทอดได้อ่ะ <laughs> ตั๊กแตนทอด มีอะไร ย่างได้อีกไหมไม่มีมั้ง อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนอาร์คหรือเปล่านะที่แบบว่าเราจุดไฟไว้แล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะทำวัตถุดิบของมันให้เองอ่ะนึกไหม นี่ผมไม่แน่ใจอ๋อนี่เมนูอยู่ข้างบนนี่จะบ้าเลย <laughs> นี่อะไรอ่ะคังคกเอ้ยคังคกอ้าวคังคกเราหายไปแล้วมันคงตายแล้ว <laughs> แมงป่องนะครับตั๊กแตนเอ้ยนี่ไงตั๊กแตนเดี๋ยวต้องการกี่ตัว ตั๊กแตน4ตัวทำอาหารนี่ไง แป๊บนึงนะ เรามีตั๊กแตน เดี๋ยวอ๋อนี่คือวัตถุดิบที่ทำเสร็จแล้ว เอ๊ะทำไม วัตถุดิบไม่เพียงพอ เอาเราก็มีตั๊กแตนไม่ใช่หรอ เดี๋ยวผมเริ่มงงๆแล้วแป๊บนึงนะ ออกเข้าใหม่ก็ได้มันอาจจะบั๊ก แต่ผมไปหาฟืนเพิ่มก่อนละกันเพราะว่าคืนนี้เอ้ยเราต้องทำเตียงนอนนี่ไม่รู้ว่ามันจะ fast travel ให้เราแบบว่า ไปตอนเช้าได้เลยไหมนะเอาซุปนี่ทำได้เฉยเลย ซุปมังกรกระจายกลิ่นหอมอ่อนๆ หลังจากกินจะเพิ่มพลัง ได้สักระยะหนึ่ง ช่วยในการค้นพบแร่ธาตุและต้นไม้และสัตว์ป่าโอ้ สักหนึ่งน้ำแล้วกันนะ เตียงนอนเราขาดอะไรอะ ฟางแห้งกับกิ่งไม้ได้เลยครับเราเอากิ่งไม้ไปไอ้นี่หมดเลยไง ลงน้ำแล้วไฟดับไหมเฮ้ยน้ำมันก็สมจริงนะเนี่ย จะเรียกว่าสมจริงมากก็ไม่ได้แบบว่ามันมีแบบแรงกระเพื่อมน้ำตามวัตถุที่เรานั่นอ่ะ เฮ้ยเกมไม่ได้มาเล่นๆนะครับทุกคน ขึ้นฝั่ง ถ้าจุดไฟไปติดไหมติดอยู่นะโหนึกว่าจะดับมอดตลอดกาล เดี๋ยวเอาฟางมาครับ ตัวละครเราแบบวิ่งมันเหมือนไม่ได้วิ่งเลยนะ <laughs> มันวิ่งช้ามากนะ ฟางเนี่ยโหต้องเก็บเยอะๆเลยอะไอ้พวกฟางแห้งอะวัตถุดิบหลักเลยเอาไว้ทำอะไรได้หลายอย่างมาก